แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ นี่นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ กิโล กิโลแบบงานวินเทจนะครับ งานเก่า body เป็นโลหะนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ body ด้านนอกเป็นอลูมิเนียมนะครับผม แล้วก็มีแผ่นเพจนะ ตัวนี้เป็นงานอะไรเนี่ย ตัวนี้ยี่ห้อ Langley นะครับผม Made in USA นะครับ Made in USA หน่วยกิโลวัตต์นี่เป็นเป็นปอนด์นะครับ เป็นปอนด์ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีตลับเมตรให้ดึงออกมานะครับผมเนี่ย ตลับเมตรนะครับ หน้าก็จะเป็นสนิมบ้างนะฮะ ดึงได้สูงสุด ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับผม แต่ผมก็ไม่กล้าดึงเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> นะครับ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ มันตอนกลับมันอาจจะแบบไม่สุดเท่าไหร่ก็ต้องดันช่วยนิดนึงนะครับ วัดวัดน้ำหนักบอกเป็นปอนด์นะครับ เพนหกโอตัวนี้น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล นะ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ นะครับ อยู่ที่สาม สามปอนด์นะครับ ก็ค่อนข้าง ก็ถือว่าดูได้แบบ ไม่ มันไม่เป๊ะมากขนาดนั้นหรอก เพราะว่าตัวมันเล็กนะครับ แต่ก็คือใกล้เคียงนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลก็ประมาณนี้ครับ สามปอนด์นะครับผม ก็คือใช้ชั่งได้ปกตินะครับ เก็บสะสมก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเยินๆนิดนึงนะครับผม เห็นไหมครับ body เป็นอลูมิเนียมนะฮะ เป็นงานอเมริกานะ ตัวนี้เป็นงานอเมริกานะครับ สำหรับสะสมเลยนะนะครับผม อันนี้ผมได้มาแค่ชิ้นเดียวนะ นะครับ